คุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมทิศพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ วันนี้นะครับเดินทางมาตามปูผาแดงนะครับ ปูผาแดงมา ถวายว่าวหลวงปู่สวงที่นี่นะครับ มาถวายว่าวหลวงปู่สวงที่นี่นะครับ ที่กระท่อมสูง บ้านจบกตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับนะเส้นทาง กระท่อมสูงก็เส้นทางบัวเชษละลม ที่มองเห็นก็คือกระท่อมต้นมะพร้าวเด้อนะครับ หลังคาสีเหลืองๆนะครับอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นกระท่อมต้นโพนะครับแล้วก็กระท่อมสูง นะครับ ที่ไก่เยอะๆเป็นกระท่อมสูงนะครับอ่ะปูผาแดงมาแล้วนะครับ ปูผาแดง นะครับมา เดี๋ยวเราไป สนทนากับปูผาแดงนะครับนะ เลขปูผาแดงนะครับ ที่จะมาขอหลวงปู่วันนี้นะครับ และมาขึ้นว่าววันนี้นะครับ จะได้ตัวเลขอะไรนั้นนะครับ ดูปูผาแดงจะสัมผัสหลวงปู่ อีกอย่างหนึ่งเวลาปูผาแดงมาทีไรครับเลขไม่เคยพลาดด้วยนะที่นี่นะครับ ถูกจน นับครั้งไม่ได้นะครับ มาทีไรก็เข้าทุกครั้งนะครับ อ่ะแล้วก็สวัสดีปู่ครับสวัสดีครับอ่ะ ปู่มาถวายว่าวโบวันนี้อ่ะ
ครับมาถวาย
กลับมาถวายว่าวโอ้เดินทางมาไกลนะครับวันนี้เนาะ
ก็200 กว่ากิโล
200 กิโล
<laughs>
ครับปู่
ตั้งใจมาด้วยศรัทธา จิตเรารำลึกถึงสิ่งที่เราสักการะบูชา จิตศรัทธาก็นำมาถึงเนาะ
ครับ
ถึงจะไกลแล้วก็เหมือนใกล้ ใกล้เหมือนไกล ขอให้เรามีจิตที่ ระลึกถึงครูบาอาจารย์ เป็นที่พึ่ง ยึดเหนี่ยวทางใจเนาะ ให้เจริญรุ่งเรือง เราไม่ต้องรอว่าโอ้วันนี้ไปวันพรุ่งนี้ไปมะรืนไปเราต้อง ถ้าว่าเราตั้งใจว่าจะมาก็คือมาอย่างนี้นะ
ครับ
เหมือนเราไปอุดรเนี่ย จากบ้านไปอุดรก็200 กิโล ไปถ่ายคลิป
อืม
ไปกลับก็ค่าน้ำมันก็รวมแล้วก็ตกไป3,000 กว่า
3,000 4,000เนาะ
ใช่ประมาณนี้ค่าพักค่าอยู่ค่ากินด้วย
อ๋อ
ไปเพื่ออะไรล่ะ ก็อยากให้ พวกดูขันนำขันหรือว่าคนที่ติดตามเนี่ยได้โชคลาภด้วยเนาะ
ครับ
เราก็ไม่ใช่ว่า อะไรหรอก คือไปทำบุญด้วยนั่นแหละ
ครับ
เพื่อได้มาเราก็ได้ปัจจัยไปทำบุญเนาะ ถ้าไม่มีมันก็ลำบากมันเป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเป็นทุกข์ทุกข์เกิดจากไหนเกิดตัวเรานั่นแหละ บุญก็เกิดจากตัวเราถ้าตัวเราตั้งใจนำมันก็มาถึง บุญอยู่ไหนล่ะบุญอยู่ที่เราหาถ้าเราไม่หาก็ไม่เห็นนะบุญเนาะ
ครับ
เราต้องพิจารณาในจุดนั้น ทุกอย่างภายนอกภายในภายในอยู่ที่จิตใจวัดเข้าไปในตรงใจน่ะคือวัด ภายนอกยังไงก็ได้ จะเป็นฤาษีก็แต่งเอาจะเป็น อะไรก็เข้าไปเอา อันนั้นคือภายนอกคือการปรุงแต่งแต่ภายในคือจิตใจ
ครับที่มานี่คือฝันไหมปู่ที่มาถวายว่าววันนี้คือเป็น
คือ ที่มานี่มัน ก็เหมือนกับนิมิตเนี่ยนะไม่ใช่ฝันนะเนาะ
ครับ
นั่งแบบก็นิมิตก็เกิดอภินิหารได้หลายอย่าง
อืม
แต่อยู่บ้านพออยู่บ้านเคยเช่า รูปหล่อหลวงปู่ไป เป็นปีแล้วแหละแล้วก็พอ เราจะทำอะไรเราก็ระลึกถึงแล้วก็จุดธูปจุดอะไรแล้วก็เกิดสิ่งที่แบบ กับตัวเองเนาะ
ครับ
ถ้าอธิบายไปมันก็ <coughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ยาวเนาะ ครับอ๋อ
เอาคือว่าเราศรัทธาเราเชื่อเราถึงมาอย่างนี้เนาะเอาตามนี้แหละ
ครับ
เกิดขึ้นมาบางทีเหมือนคล้ายๆว่ายกตัวอย่างเนี่ยวันนี้จะโอ้จะ ขอตัวนี้หน่อยนะอะไรนะทำธุระอันนี้มันก็เกิดขึ้นมาแบบ กับเราที่นั้นบางครั้งเนี่ยออกมาเลขที่เราจุดไว้ที่บ้านน่ะจนไม่อยากจะซื้อ ทำไมมันตรงเกินไปนะพอออกมาตรงเป๊ะเลย เนี่ยมีประการหนึ่งเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็ว่าวเนี่ยคือว่าปีใหม่เราจะมาขึ้นว่าวให้เราพูดไปนานได้แหละที่บ้านเราก็ขึ้นไว้อยู่ <coughs> แล้วก็มาขึ้นมาทุกปีปีใหม่ก็ถือว่ามาสักการะบูชาครูบาอาจารย์เนาะ สักการะบูชา
อ๋อปีใหม่ด้วยเนาะ
ครับปีใหม่ด้วยก็เลยมาพอดีมานี่ก็ทำธุระเสร็จ คืนนี้คงใส่จะนอนอยู่แถวศรีสะเกษเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาอยู่แถวศรีสะเกษ ไกลเหมือนกัน
ครับแล้วปู่ก็มีโชคลาภทุกงวดเลยใช่ไหมครับช่วงนี้
ก็เกือบว่า
<coughs> ติดต่อกัน
ทุกงวดแหละครับผม เลขวิ่งเลขอะไรเข้า มันก็คิดว่าเกือบนะครับผม
เกือบทุกงวดอ๋อ
เกือบทุกงวด มันก็ ที่บุญบารมีแหละเนาะของเราไม่เห็นของเงินเทวดาเนาะ
ครับ
มานี่ก็ต้องกินต้องใช้บอกปู่เอ้ยมานี่ต้องกินต้องใช้ได้ใช้จ่ายได้มนุษย์ต้องใช้เงินได้ ถ้าไม่มีเงินมันเดินมามันนานได้เผื่อจะถึงสมัยก่อนเนาะ
ครับปู่ต้องให้เลข <laughs>
ให้อยู่ก็เป็นของขวัญปีใหม่แล้วละพอดีเราเป็นของขวัญพอดียังไม่อันนั้นหรอกเนาะ
ครับ ครับ
จะทำพิธีมาถวายให้เพื่อนออกมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมงเช้านั่นแหละ ก็แวะไปนั่นไปนี่เพื่อมาถึงนี่ก็ดี
ก็พอดีเวลาพอดีเป๊ะเลยนะครับ
ใช่เพื่อนบอกว่าให้ประมาณเที่ยงมาถึงนี่ก็เที่ยงจริงๆเพื่อนบอกนะ
ทิศพันธ์ก็มาเป๊ะพอดีมาจอดรถนั่งได้ไม่ถึง
ที่จริงนะจะมาถึงก่อน11
นาที
โมงแต่วันนี้บังเอิญ เส้นทางที่เรามาเนี่ย ทำให้หลงทาง
อืม
หลงเข้าไปกระท่อม ละสังขาร
อ๋อ
แล้วก็ตีกลับคืนมาอีกกลับไปกลับมากลับมากลับไป2 รอบ 3 รอบจนถึงเวลาถึงได้เข้ามานี่
โอ้ไปกระท่อมละสังขารด้วย
แต่ไม่ได้ถึง
ไม่ถึงอ๋อ
ใกล้ก็จะเข้าไปถึงตรงนั้นแหละตรงป้ายพอดี
อ๋อ อืม
แล้ววันนี้เข้าหากระท่อมตรงนี้เข้ายังไงก็เข้าไม่ได้ หายังไงก็หาไม่เจอ แล้วก็มีบังเอิญกันเลยว่าเราหลงทางเข้าทางไหนก็โทรหาทิศพันธ์บ้านเอิญโทรไปก็ไม่ติดอีกติดแต่ไม่มีคนรับบัตรมันก็เป็นแบบไม่น่าเชื่อเกิดกับตัวเอง
โทรศัพท์อยู่บ้านเนี่ยลืม
ก็นั่นแหละนี่แหละที่วันนี้เจอกับตัวเอง
<laughs> โอ้
ปกติมันก็
อืม
ไม่น่าจะตั้งมามันจะไม่นั้นขึ้นไปหน่บ้านรุนขึ้นไปโน่นไอ้บ้านจบก
อืม ครับ เมื่อกี้นี้ถ้ามาเร็วกว่านี้คงจะต้องทิศพันธ์มาช้าแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> พอดีเป๊ะเลยทิศพันธ์
ใช่ 11 โมงผมมาถึงนี่11โมงมาถึงบัวเชษเท่าไหร่ตัว11โมงเนาะ
เออ
11 โมง
11 โมง
อื
แต่ผมเลยจากนี่ไปเข้าไป
ม
กระท่อมละสังขาร
ต้องบ้านลุ้น
บ้านลุนแล้วตีกลับมาอีก
ครับ
ตีกลับมาอีกเลี้ยวมานี่ก็ไปเติมน้ำมันก็เลยถามว่า
ถามสามเจ้าไม่มีใครรู้จัก
เข้าใน YouTube เข้าไปดูในอะไรไม่มี Google ไม่มีเลย
เข้าไม่ได้เลย
เข้าไม่ได้เลย
ทำไมมาถูกเมื่อกี้ตรงนี้กี้นี่
มันก็
ถามคนแก่มา
ถามคนแก่
อ๋อ
เขาบอกตรงมาเลย
เติมน้ำมันตรงมาเลยนี่นะ
ตรงมาก็ยังไม่รู้อีกค่ะพอไม่รู้ปุ๊บเข้าคุณสิริก็ไม่ได้อีก
โอ้โห
เข้าไม่ได้เลยเป็นสิ่งที่แบบว่า
เข้า Google มันก็เด้งออกเด้งออกตลอด
แปลก เมื่อก่อนเราโทรหาเนี่ยเอ้าแต่ก่อนที่พันเราโทรหาเคยรับปั๊บเลยนะวันนี้โทรสองสายไม่รับ
อืม
<laughs> มันก็เลยท่านก็ลืมโทรศัพท์นี่แหละคือเรื่องแบบมันเกิดกับตัวเองน่ะ
หลวงปู่อยากทดสอบความอดทน
เป็นเรื่อง ว่าต้องมาถึงนี่เที่ยงอะนะ
อ๋อ
ผมพูดอยู่บ้านกอย เราออกจากบ้านวันนี้ให้ถึงปู่ไม่ประมาณเที่ยงเด้อ
อืมครับ
บอกคุยกันมาอย่างนี้ที่จริงมันมาถึงตั้งแต่11 โมงแต่ไม่ให้เข้าให้หลงทางให้ไปนั่นไปนี่วนอยู่นี่นะ เข้าทางอะไรก็ไม่ได้
เข้าคุณสิริประมาณ30 รอบ
3-4 รอบเข้า
อ๋อ
30 รอบคือไม่ได้
ให้ถึงเที่ยงเพราะปู่
มันได้ถึงเที่ยง
พูดถึงเที่ยง
คือรอกันนะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้ววันนี้มันเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งนะขึ้นว่ากระท่อมหลวงปู่สวงกระท่อมหลวงปู่สวงไม่ขึ้นตัวไหนก็ไม่ขึ้นขึ้นไปโบเช่ขึ้นไปที่
ไม่ขึ้นเข้ากระท่อม
บ้านลุนแต่บัดแฟนก็เลยแบบเหนื่อยหลงพูดโทษเด้อ กระท่อมสวงขึ้นปุ๊บเลยนี่แหละคือเรื่องจริงเลยนี่
กระท่อมสวง
กระท่อม
กระท่อม
อ๋อ
สวงค่ะคือถึงที่เลยทีนี้
สวง ถึงที่เลย
อืมพี่มากระท่อมสวง
เป็นอะไร
กระท่อมหลวงปู่ไม่มีขึ้น
ที่แปลกมากเลยค่ะกระท่อมสวงก็คือถึงที่เลย
ไม่มี
บอกเลยอีกกี่กิโลถึง
บอกว่ากี่โลถึงอันนี้บอกว่ากระท่อมสวงเลยเอ้า
อ๋อ
คือ
ทำไมพูดอย่างนี้ผมบอกแฟนผมนะ
คือไม่ได้ลบหลู่นะคะคือ
ตกใจเลย
เราหาคือ 30-40 รอบแล้วไม่เจอค่ะ
เออ
คือคุณคุยกับสิริยังไงก็ไม่ได้อะค่ะ
อะไรขึ้นบอกกระท่อมสวง
กระท่อมสวงก็เลยเผลอปากไปคือไม่ได้ลบหลู่นะคะไม่ได้ลบหลู่คือ
ไม่ได้ลบหลู่หลง
อืมหลง
มันหลงมัน
มันพูดหลายเที่ยวนะ
อ่า
ใช่ค่ะ พอกระท่อมสวงปุ๊บปั๊บเลย
ขึ้นเลย
ปั๊บเลยขึ้นเลยนี่คือเกิดเมื่อกี้นี่
ขึ้นเลย ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อกี้นี่แหละตอนที่ผมมาถึงตั้งแต่11 โมงแล้วแต่ว่าวกวนไปว่าเข้าอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็ว่าถามเติมน้ำมันก็จนว่าถามว่ามานี่
ปั๊มน้ำมันก็ไม่รู้จักค่ะ
ขึ้นหลวงปู่สวงกระท่อมสูงมันบอก
ครับ
ก็ไม
กระท่อม่สูง
ขึ้น
ไม่ขึ้น
ก็เลยคนนี้ก็พูดหลายเที่ยวก็ไม่ขึ้นก็เลยบอกว่า ท่อมสวง ปุ๊บขึ้นมาเลยวะเนี่ย ผมก็โอ้ยก้อยคือว่าอย่างนี้นะเอ้าขึ้นเลยพ่อว่าสันเอ้า
อืม
เพิ่นบอกให้เรียกปู่นะว่ากระท่อมสวงว่าอย่างนี้หรือว่าสันนะ
เรียกกระท่อมสวงเลยค่ะคือไม่ได้ลบหลู่นะคะคือมันเผลอปากไงคะ
อืมใช่
แ
คือเราคุยยังไงมันก็ไม่ขึ้นให้อ่ะค่ะ
ล้วไอ้มีอีกครั้งหนึ่งก่อนจะมานี่น่ะปู่เคยคืนก่อนผมจะมาผมว่าปู่ผมจะไปนว่าวให้ ปู่ก็บอกว่าเคยมาถวายของให้มาที่นี่ เพราะว่าปู่อยู่ที่นี่แต่ว่ามันเย็นดี คนไม่รบกวนมาก ในนิมิตนั่นนี่จักสิแม่นบ่แม่นเชื่อผมใช่
โอ้ในนิมิต
บอกว่าอยู่ที่มันไม่มีคนนั้นมากอะไรสบายมากอยู่แบบโล่งๆว่าอะไรจะไปฉี่มันง่ายเหมือนกันนะ คนจะไปฉี่มันง่ายเหมือนกันนะ พ่อกับผมนะ บอกไปฉี่มันง่ายดีไม่มีคนอยู่นั่นจะฉี่ไหนก็คนเยอะว่าท่านนะ
อืม
คนมาล้อมหมดว่าท่านนะ
หาที่
เออ
จี้ไม่มี
ไม่มี
ที่นี่เอาใต้กระท่อมเลยจะไม่ได้จน
เออ
จอมปลวกสูงเยอะเลยสงสัยใต้กระท่อมนี่แหละ
ก็เพิ่นว่ามันนี่มันฉี่สบายเพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าอะไรก็มันเป็นตามถ้าเราเล่ามันก็
อ๋อ
เรารู้เฉพาะตนเนาะถ้าเราออกไปกลัวมันแบบว่าเออเราอะไรหรือเปล่าเพราะเราก็มามันก็200-300 กิโลเนาะเราก็ตั้งใจกันมาลำถวายมาขึ้นให้เพื่อนอย่างนี้แล้วก็แบบเจอนี่ก็เจอกับตัวเองเมื่อกี้นี่
ครับ
เจอแบบจะๆเลยนะเจอ
ความสวง
นี่
พอความสวงปุ๊บขึ้นเลย
คนเรา
ก็ คือ เขาก็บอกเฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นอ่ะ
อืม
เออ
ก็คือไม่ได้ขอโทษจริงๆปู่คือพอนั้นปุ๊บปั๊บเลย
ปั๊บเลย
ถึงที่เลย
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 คือ
พามาจนถึงเลย
คำว่าปู่สวงไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ขึ้น
วันนี้ก็
30-40 รอบไม่ได้เลย
อ่า
ไม่รู้กี่รอบมันก็เลยพูดว่าไอ้ กระท่อมสวงนี่แหละดีดปึ้งขึ้นมาเลยแบบนี้
อืม
เอ้า
เธอเป็นอะไรที่แปลก
ระหว่างกระท่อมสวงมานี่ก็ประมาณกี่กิโลที่เป็นขึ้น
14 กิโล
14 กิโล ครับหาทางเข้า
คือรู้เลยอีก 14 กิโลถึง
อืม
เมื่อก่อนนี้ยังไงดูยังไงก็ไม่ได้ ตายแล้วหลงแน่
นี่คือเกิดกับ
คือไม่ถึงไม่ทันเที่ยงแน่ยังไงก็ไม่ทันเที่ยง
ตัวเองนะ
ใช่ค่ะ
อืม
นี่เขาทดลองหลวงปู่
ครับ
หลวงปู่ให้ทดสอบเนาะ
คิดว่าอย่างนั้นนะคะ
หลวงปู่ลองดู
เออ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าอะไรล่ะ
ว่าจิตใจจะถึงไหม